ครับบนดูนี่ ดู ดูนี่ไปไปลงอ่ะค่อยๆไปบางลงค่อยค่อย เออปอปอไปเอามา อย่าอย่าอย่า ครับ
เรียนเชิญพี่ๆช่างภาพเก็บภาพนะคะ
ต้องประกอบพิธีสำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญครับ มีไลเส้นจากการยางแห่งประเทศไทยครับ
ครับและงานวันช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณสิทธิชัย เสรีส่องแสง ผู้ตรวจการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ นายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ รองศาสตราจารย์ดรสุภานี ฉายบุตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางครับ นายวัชระเอี่ยมอธิคม ผู้พิพากษาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำปางครับ พลตรีพรชัยนพรัตน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบก สามสิบสอง ครับ พลตำรวจตรี พลตำรวจตรีภูมิปัญญานวัตกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางครับ พันตำรวจเอกธนเดชเคหะลูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้างฉัตรครับ นายสุกิจจันทองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ นายถนอมศักดิ์เฉียบแหลมรองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ นายนเรศฤทธิ์อุบลศรีนายอำเภอห้างฉัตรครับ นายสุรพลตันสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครลำปางครับ นางสาวทนรัตน์โรจน์สุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง
นายคุปติกานิสานรันต์อัยการจังหวัดลำปางผู้ช่วยค่ะ นายทิติพันธ์จูจันโชติรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีค่ะ นายประนายประวิทย์เฉลิมวัฒน์ผู้อำนวยการองค์การสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ
ถ้าวางเรียบร้อยขอเรียนเชิญ ขึ้นนั่งด้านบนนะครับ ครับตอนนี้นะครับทุกซุ้มทุกหน่วยงานครับสามารถที่จะประจำซุ้มแล้วก็นิทรรศการได้เลยนะครับก็เดี๋ยวทางท่านประธานในพิธีนะครับจะได้อุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบนครับ
สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ค่ะ
ครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานเลยนะคะที่ร่วมมือร่วมใจกันมาร่วมงาน